ฝนตกมื้อใดก่อน มื้อวานมื้อก่อนบ่
มื้อก่อนนี่ครับ
มื้อก่อนดีๆ อยู่บ่
ครับ มื้อเช้า ตอนเช้าๆ ตอนเดึกผมลุกมามันก็ยังยืนอยู่
เพิ่นยืนอยู่เนาะ
ครับ อันนี้ที่มันออกมาดับไฟวางแจ้งก่อน ไปนอนประงองอยู่
ครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนนี่แหละไข้สามมื้อครับ ฝนตกช่วงเปลี่ยนฤดู งัวจะเริ่มไข้สามมื้อแล้ว ไข้ขา ขาตึงแม่นบ่เนี่ย
ย่านแม่นอยู่
ครับ พยายามเด้อ อย่าให้เพิ่นนอนท่าตะหมอบ ทับกระเพาะ เพราะย้านเพิ่นท้องอืด นอนท่าเดียวสัตว์กระเพาะรวม มันกระเพาะรวมมันหมัก แล้วมันจะท้องอืดครับ เพิ่นไข้ ถ้าเย็นหลายก็ดังไฟให้ความอุ่นอบอุ่นเพิ่นนะ เพิ่นนำ
ครับ
นี่งัวเฮาจ่อยครับ
จ่อย
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนในช่วงนี้ ถ้าทุกตัวมีโอกาสเป็นโรคไข้สามมื้อ ถ้าตัวใดอ่อนแอ ร่างกายอ่อนแอ ก็มีโอกาสเป็นทุกตัวครับ จะเริ่มเป็นแล้วอากาศช่วงจะเปลี่ยนฤดู ยิ่งจะเข้า ถ้ามีฝนมาละแม่นโลดครับ
แม่นครับ โอ้ เห็บไปหมดครับ
ฝนแฮงบ่มื้อน่ะ
มื้อแฮงไปหมดเลย
ป้าดโต
กกยางลง
แฮงอีหลีนี่นะ
กกยางก็ลงครับ
ป้าด ต้นยางก็ลง
ของเพิ่นอะไรน่ะ ของเพิ่นของว่าตัวกกยาง
โอ้ คอกสาย คอกสายจวด ต้นยาง ต้นยางจนขาด อ๋อ ตัว
ตู้ต้นตาลนั่นมันตัดกกยางเนี่ยครับ
โอ้
มันลงไปเลย
แล้วพ่อบ้านน้องหนูเขียน โอ้ หักเบิดเนาะ บ้านน้องหนูเขียนสังกะสีไปเบิด แฮงอีหลีเนี่ย
ครับ
นี่แหละครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนมันเฮ็ดให้สัตว์เฮาตัวใดร่างกายอ่อนแอ
จ่อย
ก็มีโอกาสเป็นโรคไข้สามมื้อนี่แหละ ปวดเจ็บขา ขาตึงครับ
เดี๋ยวผมลุกมามันก็ยังยืนอยู่นะ มายามมื้อเช้าปิดไฟว่าสิเอาเฟืองให้เพิ่น เห็นนอนบ่งอง
ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เฮาก็สร้างความอบอุ่นให้เพิ่น บ้านเฮาก็ใช้วิธีธรรมชาติ
ครับ
ดังไฟก่อไฟให้เพิ่นนำครับ
ครับ
เพิ่นจะนอนบัดนี้ปวดขา ขาตึงเด้ครับ ดึงขึ้นโลด ดึงเข่าเพิ่นขึ้นนะ ดึงเข่าเพิ่นขึ้น ถ้านอนท่านี่บอกเลย ถ้าเป็นแบบนี้นอนท่านี่ท้องจะอืดขึ้นเรื่อย
ครับ
แล้วก็กะบังลม ดันกะบังลมก็หายใจบ่ออกก็
ครับ
ไปครับ เฮาต้องดันเพิ่นขึ้น ดันเพิ่นขึ้นให้เพิ่นนอนท่าตะหมอบแล้วหาหยังมาพิง เอาก้อนเฟืองก้อนหยังมาพิงให้เพิ่นพิงครับ
ครับ
และนี่นั่น ขาเนี่ยจะสูง ขาสูงกว่าตัวนี้ ตัวหลังนี่ คือพยายามให้ขาต่ำกว่าช่วงท้องเพิ่นครับ ถ้าขาสูงเลย มันจะลงมาดันกระเพาะ น้ำหนักลงมาใส่กระเพาะ ดัน ยิ่งกระเพาะบ่เคลื่อนนี่เฮ็ดให้ท้องอืดเลยแหละครับ สำคัญ โรคไข้สามมื้อ สร้างความอุ่นดังไฟให้เพิ่นนำเด้อ แต่เบิ่งย่านไฟเด้ ไหม้ก็ยากอีกแหละ เอ้า พี่น้องเกษตรกรเฮา เข้าฤดูเปลี่ยนฤดูครับ ทุกคนจะมีโอกาสเจอครับ ไข้สามมื้อครับ สัตว์ทุกตัว ตัวใดอ่อนแอก็มีโอกาสเป็น
มันจ่อยแฮงกว่าหมู่ครับ
ครับ ฝนมาแฮง โอเค เรียนรู้ศึกษาไปนำกัน
ครับ คุณปุ้ย
เป็นเซียนไปนำกัน พี่น้องเลี้ยงงัวก็ได้